แลงนี่ออกมาสวนผักข้างบ้านอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งป้าบัวศรีเพิ่นใส่ปุ๋ยกะหล่ำ ค่ำแลงลงมา ก็มาหาเลาะสวนผักค่ะ
เป็นตาเฮ็ดบ่พี่น้อง
มาเบิ่งกะหล่ำเพิ่นกำลังงามเลยค่ะ
คือเป็นตาเฮ็ดยากแต่พี่น้อง
พุ่นล่ะ ใส่ยากๆเพิ่นว่า ใส่ปุ๋ยอีหยังนี่
อืม ใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก
ใส่ปุ๋ยสูตรสิบหกพี่น้อง
ตากระต่ายนั่นแหละ
อืม บ่ได้ใส่ปุ๋ยคอกเนาะ
บ่ได้ใส่จ้า
อันตอนตอนที่ปลูกกะหล่ำน่ะได้เอาหยังห้องบ่ห้องพื้นหลุมก้นหลุมบ่
บ่ห้องค่ะบ่ได้ห้องหยังห้อง โอดี
ห้องโอดี
โอดีใส่หลุมละช้อนช้อนมันเป็นเหมือนปูนขาวน่ะ ฆ่าเชื้อ
โอดีนี่คือเป็นเป็นแนวฆ่าเชื้อแม่นบ่
ใช่
อ๋อ แล้วก็เอาปลูกเลยแล้วที่นี่เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยมาจักรอบแล้วนี่
นี่รอบรอบที่สามแล้ว
รอบที่สามแล้วว่าซั่น กะหล่ำนี้อายุประมาณเท่าใดนี่ จักเดือน
โอ้ยมันก็สิประมาณเดือนสิสองเดือนนะบ่
สองเดือนเนาะคิดว่าเพราะว่าของข่อยมันเดือนกว่ามันบ่ใหญ่ปานนี้
ไม่สองเดือนก็เดือนครึ่งนี่แหละ
อืม
เนาะ
สองเดือนข่อยคิดว่านะเพราะว่าของข่อยเดือนน้อยๆนี่มันต้นน้อยกว่านี้แหม
อืม
เบิ่งมาเบิ่งวิธีเพิ่นใส่ปุ๋ย สวนนี้ได้ใส่ยาฆ่าแมลงบ่
ใส่อ่อนๆบ่ใส่แข็ง
ใส่อ่อนๆใส่ใส่มาจักเทื่อล่ะฮึ
พ่นไปละสามเทือ
พ่นพ่นสารกำจัดแมลงไปละสามเทื่อ แต่ปานนั้นก็ยังบ่รอดพี่น้อง
อันนั้นบ่รอด
บ่รอดค่ะ ยามกลางคืนเพิ่นก็ต้องมาคอยเก็บมาคอยเก็บหนอนออก
คอยเก็บออกขาหนอน
อืม ก็สิมีใบเป็นหูจงปองจงแปงอยู่ เพราะว่าเอาบ่ไหว เอาบ่ไหวเก็บบ่ไหวก็ต้องใส่ยาลางเทื่อเนาะ
แมน
มันหลายมันส่วนหลาย อืมอุ้ยใส่หลายปานนี่บ่
ใส่ นานๆใส่
ใส่ปุ๋ยรอบที่สามไออายุกะหล่ำนี่ประมาณสองเดือนค่ะใส่ปุ๋ยสามเทื่อ กำลังเริ่มห่อหัวแล้วเนาะ
ล่าง
อืมเปิดใส่จังสันเลย เด็ดเอาใบข้างล่างมันออกนำแม่นบ่ ใบเหลือง
คันขยันนี่อยากเด็ดออกทุกต้นพุ่นแล้ว
เออเด็ดออกสาพุ่นน่ะใบเหลืองพุ่นพุ่น เนี่ยมัน
ถ้าขยันนี่มันต้องเด็ดออกทุกต้น
เด็ดใบเหลืองออกทุกต้นเพื่อว่าอ่าสิบ่ให้ใบเพิ่นหนาแน่นจนเกินไป
แมน
หนอนจังสิบ่หนอนจังสิบ่มากินบ่
นะ นะแน่นเกินไปก็ศัตรูก็เยอะ
ศัตรูพืชเยอะ อืมข่อยงามกะหล่ำเจ้าหลาย ต้นบักใหญ่ พุ่นทั้งนั้นแฮงงามคักแหม ต้นทั้งนั้นรู้สึกว่าสิใหญ่กว่าต้นทั้งนี้
ตอนนั้นปลูกก่อน
ต้นนั้นปลูกก่อนแม่นบ่
แม่นปลูกก่อนกัน สองสามวันอยู่
ปลูกก่อนสองสามวัน เอาแสดงว่าเพาะพร้อมกันตินี่
เพาะพร้อมกัน
เอา คือสิใหญ่กว่ากันคักแท้
จังว่าจังว่าเพาะพร้อมกันแต่ว่าใหญ่คนละรุ่นเลยนะ
เพราะว่าเอาลงหลุมก่อนแม่นบ่
แม่นลงหลุมก่อนเด้
อืมงามคักพี่น้อง
เงินกันอยู่สองสามวันนี่แหละเพราะว่า
เกิน เกิน
มันติดตัวนั้นก็จะอ้อยปุ๋ยก่อน
อ๋อ ที่จริงอันเพิ่นเพาะพร้อมกันแต่ว่าเพิ่นสิเอาซุ่มนี่ลงหลุมก่อนเอาลงปลูกก่อน
ก็เลยว่าบ่อยากให้มันใหญ่พร้อมกันปานใดก็เลยบ่อ้อยปุ๋ยตัวนี้นะ
อืม ตัวนี้งามคัก โอ้อ่อนซ่อนหลาย เบิ่งยามใดก็มีความสุขเด้อเบิ่งสวนผักเนี่ย
อืม
นี่มาเบิ่ง หลักฐานปลอดสารของเพิ่น เป็นหู้จงปองเจงแปงอยู่เด้อ
หลาย
พุ่นน่ะ นั่น นอนเล่นงานของเพิ่น
อืม
เอาบ่ไหว
เอาบ่ไหวติ
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย กินกะหล่ำสวนนี่กินแบบสบายใจเลยเด้อ เพราะว่า ถึงเพิ่นสิเล่นยาอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เล่นหนักจนเกินไปค่ะ
บ่เล่นยาแข็ง
บ่เล่นยาแข็ง ถ้าสิปล่อยเลยก็เอาบ่ไหวคือจั่งซี้ล่ะค่ะ
ปล่อยเลยก็เอาบ่อยู่ก็สิได้ปาทิ่ม
พุ่นน่ะ โอ้ยต้นนั้นแฮ่งกินเกือบเบิด
อืม
เอา คือ คือเป็นหูหลายคักแท้
เออมันลงต้นใดว่ามัน
พุ่นน่ะ ลงต้นใดก็คือว่าหนักไปเลยนะเนี่ย โอ้ แต่ว่าหนอนนี่มันเป็นหนอนตัวใหญ่อยู่มันหาง่ายอยู่ แม่นบ่ป้า
หืม
อันมันเป็นหนอนตัวใหญ่ๆแม่นบ่
เอาถ้าเฮาบ่มาไต่มือหนึ่ง เช้าหนึ่งจังซี่มื้ออื่นมามีแต่จังซี่
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยแม่นบ่
อืมมันกินอิ่ม
โอ้ มันกินอิ่มมันกินอุดมสมบูรณ์มันเลยอ้วน
อืม แม่น
มันเลยใหญ่ไว
มันใหญ่ไวคือหยังเด้
บ่ ข้อยเห็น
มื้อเดียวเท่านั้นเด้
ข้อยเห็นเจ้ามาเก็บปีกายนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆที่ว่าเจ้าเอาใส่ขวดไว้นั่น
อุ้ ย อืม
ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นบ่ มันอยู่ในกอนอยู่ในยอดมันผุนเนาะ รุ่นรุ่นน้ำกันว่าสิเห็นบ่ ต้นนี้โอ้ ต้นนี้ มุนหอดยอด เห็นบ่ล่ะ ออกมาได้ไหม <laughs> เบิ่งแหน่ โอ้ นั่นเห็นบ่ได้มาแล้ว ปีนี้ได้มาไต่หนอนหรอบ่
ยังอยู่จ้า
บ่ทันได้ไต่หนอน เจ้าเตรียมหมอแบตเตรียม
เตรียมแล้ว เตรียมสิเตรียมลงไต่หนอนแล้ว
เตรียมหมอแบตเตรียมไฟฉายอย่างคักเลยเนี่ย
บ่ไต่ แม่นบ่ไต่เอาบ่อยู่
อดรับอดรับอดนอนตื่นตั้งแต่ตีใดตีสี่
ตีสี่
ยามกลางคืนมาไต่อีกบ่
คันขยันก็มานี่แหละทุ่มสองทุ่ม
อืม ประมาณทุ่มสองทุ่ม ก็มาไต่อีกเทื่อนึง
แม่น
ตีห้าก็มาไต่อีกเทื่อนึง
เออคันขยันนั่นมันก็
โอ้ย
ต้อง มันสิได้ขยันเอา
ใจเอาคักเด้อเฮ็ดสวนผักนี่
สิได้ขยันเอาล่ะบ่ขยันบ่ได้ดอกกับหนอนนี่
ป้าบัวศรีเราเป็นคนมักเฮ็ดสวนผัก เราสิเฮ็ดสวนผัก ปลูกอีหยังก็งามอ่ะฝีมือ และขยันดูแล แย่งเช้าแย่งแลงความสุขของเรา ข้อยก็มาแย่งนำเลาคือกัน
ความสุข
มาแย่งสวนผักเจ๊บัวศรีนี่อยู่ข้างบ้านนี่
อืม
เบิ่งยามใดก็มีความสุขคือกันค่ะ
อืม
เป็นสวนผักข้างบ้าน มายามใดก็ได้ ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มเข้าจากไร่เริ่มมาจากไร่แล้วเข้าบ้านแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดน้ำรดค่ะ ใส่สปริงเกอร์รดจั่งซี้เลยค่ะ อืม เป็นภาพที่งามเลย